มีไหมฮะประสบการณ์เกี่ยวกับข้างบ้านอาจจะเป็นกิ่งไม้มาหมาแมวบ้านอื่นมาบ้านเราหรือว่าเราไปส่งกลิ่นเหม็นให้บ้านอื่นเขามีบ้างไหมฮะ
เวลาสุดท้ายเราอะเวลาสุดท้าย
อันนั้นน่าจะเป็นพี่พีท
ไม่มีอะไรซะหน่อย
ส่งกลิ่นเหม็นให้บ้านอื่นอะ
ทำ
ใคร
พี่พีทอิดแหลก
อ๋อใช่ใช่
<laughs>
ใช่อันนี้รู้กันดีมากๆเพราะว่าพี่พีทอันนี้เล่าเป็นขำๆโจ๊กๆนะแต่มันเป็นเรื่องจริงนะ
แซวแซวแซวอืม
พี่พีทอีแลเขาเป็นคนกินเยอะ
อืม
นะครับ
อืม
แน่นอนว่าการกินเยอะ มันก็ต้อง ขี้เยอะ
ถ่ายหนัก กินเยอะมากน้ำหนักขึ้นมาทีเดียวอะ
8 โลปะ
เออประมาณ8 โลอะ
8-9โล
แล้วหนูก็เลยถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เวลาเข้าห้องน้ำอะ โห เป็น
อืม
อืม
ชั่วโมงอะแล้วดูดซ่วมอะปกติเราแบบปีนึงอะ2 ปี
เขาดูด 2 เดือนครั้ง
พี่พีท 2 เดือนครั้งหนูว่าประสบการณ์ข้างบ้านอะน่าจะพี่พีท
อันนี้คือเป็นกิจวัตรเหรอ
เออ
อะ
Oh my
อืม
อืม
god
เรื่องฉ่ำอยู่แต่อะถ้าของหนูนะของหนูนะอันนี้คือขำๆนะคะของพี่พีทของหนูเนี่ยคือมีเกิดขึ้นกับตัวเองจริงๆก็จะเป็นข้างบ้านแต่ว่าไม่ใช่บ้านหลังปัจจุบันที่อยู่นะตอนเด็กๆที่แบบข้างบ้านเขาจะส่งเสียงดังอะเวลาทะเลาะกันหรือว่า
อืม อืม
ป้งปังวางของอะไรเงี้ยคือจะดังมากแต่วิธีการตอบโต้ของหนูอะคือเขาดังมาเราดังกลับเอาละตี
อืม อืม
5ปอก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 ตำอะไรแต่เช้า
อืม อืม
เราก็ปุ้ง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 กลายเป็นมันกว่าเดิมเขาโป้งปังโป้งเปิ้งโป้งโป้งโป้งปุ้งปุ้งโป้งปุ้ง
เป็นการเข้าจังหวะ ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง
กลายเป็นวงเดียวกันเฉยเลย
จากที่รำคาญเอ้ากลายเป็นตั้งวง ไม่ใช่ค่ะล้อเล่นล้อเล่นก็เป็นประสบการณ์ประมาณนี้แต่ไม่เคยมีที่ว่าน่ากลัวกุ๊กกูอะไร
อืม
อืม
เงี้ยไม่เคยค่ะ
ของผมเนี่ยของผมมันเมื่อก่อนเหมือนกันเมื่อก่อนผมบ้านเป็นตึกแถวอยู่ริมถนน
ของพี่เล็กอะ
มันไม่มีเสียงรถมอไซค์เสียงรถอะไรวิ่งตอนกลางคืนมันเป็นเราชินละ
อืม
แต่อยู่มันชินแล้วแต่ว่าข้างบ้านผมเป็นอู่สำล้อ
อืม
แน่นอนตอนเช้าตื่นมาทำงานเขาตื่นมาทำงานแต่เช้าไม่มีเสียงเบิ้ลสำล้อละ
อืม
เราเคยได้ยินเสียงสำล้อแตกว่าไอเม็ดอะไรไม่รู้ในนั้นแตกโอ้มันแปะเนี่ย
อ่า โอ้โห เน้นตรงแปะเลย
ตื่นทุกเช้าไอเน็ตไอเม็ดแป๊ะเคยได้ยินปะสำล้อเวลามัน
เออเออใช่ใช่ใช่
สำล้อตด
แปะ
เออก็จะเป็นประสบการณ์ข้างบ้านประมาณนี้เนาะ
ใช่
แล้วของพี่โบล่ะคะ
อันเนี้ยแหละ
ไม่มี
เอาเหรอ
ไม่
ของโบเป็นเรื่องเพื่อนบ้านแล้วกันเพื่อนบ้าน
อืม
อืม
ก็มีช่วงชีวิตหนึ่งที่มีเพื่อนบ้านแบบคืนเครงเกินเหตุไปหน่อยพาหมามาขับถ่ายในบ้านเรา
อืมฮะ
จริงพาหมามาขับถ่ายพาเด็กมาเล่นแล้วก็วันดีคืนดีก็อยู่ในบ้านอยู่ดีๆเพื่อนบ้านก็เดินเข้าบ้านมาเลยแล้ว
อืม
เออ
ก็เปิดประตูกระจกเข้ามาเลยแล้วก็บอก
อ๋อ
บ้านสวยนี่แล้วนี่ใช้อะไรเนี่ย เออป้าอย่างนี้มันก็สวยดีอะมะม่วงไปละ
ฮะ
คุณป้าเป็นใครคะเนี่ย
อืม
แต่เราก็คือยังไม่ทันได้พูดไม่ได้อะไรเลยแหละ
ยังไม่มีคำถามใดๆเกิดขึ้นได้แต่เกิดขึ้นเพียงแค่ในหัวเท่านั้น
อึ้งอึ้ง ไปเลยเหรอบ้านที่เราซื้อเป็นบ้านตัวอย่างเปล่าเขาเลยแบบ
เหมือนในซีรีส์เหมือนกันเนาะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
หลายคนแวะเวียนมา
อยู่กันมาสักพักหนึ่งแล้วในช่วงนั้นหมู่บ้านมีแค่สองหลังที่มาอยู่ก่อนที่หมู่บ้านตรงอื่นๆจะสร้างเสร็จ
อืม อ๋อ เขาก็
อืม
ใช่เขามีอยู่แค่เรา
เลยแบบมีความ รู้สึกสนิทสนมกันมากกว่าปกติ
ใช่เขาอยากเข้าหาเราแต่ว่า เรา introvert เนี่ยเราก็ไม่ทักทายเขาแต่ว่าเขาเฮ้ยเอ้ยเออเออสวยเอ้ยเดี๋ยวพาหมามาขี้หน่อยนะ
เหมือนใน
อืม
ฮะ
มัน
มันเหมือนในซีรีส์เหมือนกันนะที่แบบเราคือนิ่งๆแต่เหตุการณ์เกิดเต็มไปหมดเลยอะ
เหตุการณ์เยอะเหตุการณ์เยอะ
เข้ามาปุ๊บแต่เรายังยืนนิ่งยังงงอยู่เลยเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยจนเขาออกไปเราก็ยังยืนนิ่งเหมือนเดิม
ใช่
ก่อนจะมาถึงเรื่องนี้อยากทราบว่าแต่ละคนมีการเตรียมตัว ทำการบ้านไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างอย่างพี่อเล็กอย่างนี้ก็ถือว่ามีประสบการณ์มากกว่าคนอื่นๆเขาได้มีการติวกันอะไรให้คำแนะนำอะไรอย่างนี้คนอื่นๆหรือเปล่าหรือต่างคนต่างอยู่
แต่ว่าเขาจะมีความนิ่งที่สุดมีวุฒิ
เหรอ
อืม
ภาวะที่สุดคือเอาจริงโบว่าโบเป็นคนมีวุฒิภาวะน้อยกว่า
อืม
อืม
คนอื่นตรงนี้เลยเพราะว่าเหมือนตัวเองก็ เขาเก่งอยู่เขามีความตอบแบบ สวยงามอยู่แต่ว่าโบเองโบรู้สึกว่าโบอยากตอบอะไรก็ตอบแล้วบางทีพี่อะไรก็ทุกคนจะหันมามึงตอบอย่างนี้จริงเหรอ <laughs> อะไรเงี้ย คือแบบว่าโบเป็นคนแบบเหมือนที่ผ่านมาอาชีพโบมันทำให้ตัวโบเป็นตัวโบ 100% เวอร์แล้วก็
อืม
มีความแบบทำอะไรก็จะ
อ๋อ
real ๆมากเพราะว่าปกติเราเป็นตัวเองแล้วเราทำแต่คน
หาว่าพี่ไม่หาว่าพี่ปลอมเหรอ
ก็ประมาณหนึ่งล้อเล่น
พี่เป็นงี้พี่เป็นงี้อยู่แล้วไม่เมื่อกี้
ไม่ใช่เขามีความเป็นมืออาชีพไงไม่ว่าจะเป็นการทำงานรวมถึงแบบเป็นที่พึ่งพาให้คนอื่นได้อะ
อืมอืม
จริงๆอะแบบว่า
อืม
ตอนที่หนูบอกว่า
ใช่
ตอนที่โบแบบเริ่มเข้าไปโบก็บอกว่าแบบโบกลัวโบไม่ไหวเพราะโบรู้สึกว่าโบไม่เคยแสดงมาก่อนแล้วก็นี่คือการแสดงครั้งแรกโบไม่รู้ว่าโบจะต้องพลิกบทบาทตัวยังไงเขาก็จะแบบว่าไม่เป็นไรอะตรงนี้ใจเย็นๆแล้วค่อยๆทำตรงนี้ค่อยๆศึกษาแล้วเขาก็จะมีความจริงจังมากในการแสดงอะไรเงี้ย
แต่หนูชอบนะหนูชอบ
ชอบ
บางทีเราเล่นด้วยกัน
อืม
เรายังชอบดูเขาเล่นเลย
อ
คือพี่เล็กคือแบบประสบการณ์เยอะไงและแต่
ืม ไม่ได้เล่นแบบนี้
แกงบ้าเหรอ
<laughs> แต่ความเลิศมันอยู่ตรงที่ว่า มันดูสดใหม่เสมอนี่สินะถึงเรียกว่านักแสดง
นี่
เฮ้ย
คือ
สิที่เรียกว่าไก่สด
นี่รายการอะไรอ่ะอวยอเล็กเหรอ
อวยไปก่อนค่ะเพราะรายการนี้แหละรายการเดียวที่เหลือนี่แหละค่อยเผา
ไม่นี่พี่กำลังจะแก้อยู่เลยว่าที่บอกว่า
อืม
คนที่ดูมีวุฒิภาวะน้อยที่สุดคือเบลไม่ได้หมายความว่าหนูไม่มีความคิด <laughs> หมายความ
แย่กว่าเดิมอ่ะ
ว่าอยู่ในกองอ่ะเป็นคนที่ไม่นิ่งไง
ช็อตมาก
เขาเป็นแบบ
ไม่นิ่งไม่ได้หมายความว่าไม่มีวุฒิภาวะ
คือไม่ใช่พี่เจียวกำลังจะแก้ให้อยู่ว่าพี่ใช้คำพูดผิดพี่ใช้ความหมายผิดพี่บอกว่าเนี่ยอยู่ในกองเป็นคนที่แบบดูเล่นดูสนุกกับการมา
อ๋อ เขาเฮฮาตลอดเวลา energy เยอะ
กองแบบ energy เขาเยอะที่สุดเขาเป็นคน
Energy
hyper นิดๆด้วยพี่ว่าแต่ถามว่ามีวุฒิภาวะไหมมีอยู่แล้วพี่ใช้คำพูดผิดไม่จะแก้
อืม วุฒิภาวะนะจ๊ะด้วย
นะแจ๊
แต่ไม่มีก็ตรงนี้แหละ
อ้าวเหรอ
วุฒิภาวะ
ภาวะ
โอเคกลับเข้าเรื่องค่ะ
จากข้อมูลเนี่ยผมทราบมาว่าพี่อเล็กจะไม่ค่อยได้
เออ
อ้าวเหรอ
อิงตามบทเท่าไหร่เหมือนกับว่า
อาเล็กอาติเล็ก
มีความ improvise อะไรบางอย่างในการแสดงจาก
อืม
dialogue
อ่าอันนี้
จริงไหมครับหรือ
ใครบอกฮะ
เขาพิมพ์มาบอก <laughs> เป็นข้อมูลมาบอก
คือทำไมคุณถึงไม่ยึดบทเป็นหลัก
อืม อืม คุณมักง่ายหรือเปล่า
เอาตามใจหรือเอาเปลี่ยนยังไง
เป็นการแสดงที่ช่วย
หรือมัน
หรือว่า
อ่านแล้วมันรู้สึกว่า
โอ้โห เริ่มด่า
เฮ้ย
เอ๊ะนี่เด็กอยู่จริงปะเนี่ย
แล้วบางที
คำนี้ในบทมันไม่เข้าปากอ่ะพี่อเล็กขอเปลี่ยนได้ไหมแต่เจอบ่อยจริง
อืม ใช่ไหมฮะ
หนึ่งนะอันนี้สอนน้อง
นี่เอา
นี
ๆ
แล้ว
่
คือการเป็นนักแสดงการที่เราจะได้รับบทตัวละครตัวไหนสักตัว
อืม
ถ้าเกิดเราตั้งใจกับมันนะแล้วเราทำความรู้จักกับตัวละครตัวนี้จริงๆนะ
อืม
ผู้กำกับก็จะรู้จักตัวละครนี้น้อยกว่าเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นคนที่รู้จักตัว
ใช่ ใช่
รู้จักบทที่สุดใช่
ละครนี้ดีที่สุดแล้วเราจะต้องเป็นคนบอกว่า ถ้าความคิดของผมผมรู้สึกว่าวิน
จะ
ไม่พูดประโยคนี้
อืม
วินไม่ทำแบบนี้
อืม
ค่ะ
ผมไม่ได้พูดกับพี่โขมว่าอย่างที่ผมพูดนะแต่ผมก็พูดกับพี่โขมว่าพี่โขมผมรู้สึกว่าวินมันไม่น่าพูด dialogue นี้ก็คือคนทำงานคุยกันธรรมดาเราไม่เคยทะเลาะกันนะครับ
อืม อ่า
เฮ้ยทำไม หน้าตาอันเมื่อกี้ดูไม่น่าเชื่อสุดเลยแต่เบลก็เห็นด้วยเพราะว่าคือในมุมผู้กำกับเขาก็จะกำกับ
เหมือนทำงาน อืม อืม
แล้วก็ดูภาพรวมแหละแล้วก็โอเคเลิศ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 แบบนี้แต่นักแสดงอะ
อืม
ลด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 
เลิศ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 ใช่เลยแบบนี้แหละนู่นนี่
อืม พี่โขมเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ค่ะไม่เหมือนเลยค่ะคนละขั้วเลยค่ะแต่ว่านักแสดงเนี่ยก็จะรู้จักกับตัวละครมากที่สุดเพราะฉะนั้น
อืมครับ
อืม
อันไหนที่เราดูแล้วเรารู้สึกว่าตัวละครเรา มันไม่น่าใช้คำนี้อะไรเงี้ยหนูว่าเนี้ยสามารถที่จะเสนอได้บอกได้ซึ่งถ้าแกเห็นด้วยแกก็อนุญาตให้เรา
อืม อืม
เล่นแล้วก็ แสดงออกมาให้ดูเหมือนกัน
อืมอืม
ก็เหมือนทำงานไปเรื่อยๆเราก็จะเจอสิ่งที่ดีกว่าอะไรอย่างนี้ไปตลอด
happy อ่ะ
อืม
ระยะเวลาการทำงาน
อ่า
ในเรื่องนี้แต่ละคนรับบทเป็นอะไรกันบ้างครับ
โอเค
อืมโอน้อยออกไหมล่ะโอน้อย
อ่ะเอาน้อยออกก็ได้
3 2 1
ออก
<laughs> มันยากขนาดนั้น
ก่อน
โอเค
ก็bowkylionรับบทเป็น นกค่ะเป
อืม็
นผีที่
สวย
อืม
อ่ะ
จบ
ขอสวยเถอะทำมาเยอะแล้วโอเค ก็เป็นผีที่ในบทบาทก็จะมีอ้างอิงเกี่ยวกับชีวิตจริงที่สำหรับโบแล้วอะหนังผีเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นแค่หนังผีเฉยๆแต่มันสอดแทรกไปด้วยความยึดติดความรักโลภโกรธหลงที่คนเราไม่สามารถ สละสิ่งนี้ออกไปได้ต่อให้ร่างกายเราไม่อยู่แล้วก็ตามก็เลยทำให้หนังนี้เป็นเหมือนแบบโศกนาฏกรรม
โอเคครับต่อมาครับ
1 2 3
รับบทเป็นวินครับผมไม่ชอบแพ้เลยอะ
ยังไม่ทัน บอกใครเลยว่าแพ้เริ่มก่อนเริ่มหลัง
แล้ว
เอ้า
ชื่อวินแต่แพ้
โอ้โห
แพ้ไง
เราอะ
ชื่อวินแต่แพ้ในเรื่องก็เป็น
ชื่อวินเดลูส
ในเรื่องก็
loser ปะ
ใช่วินค่อนข้างเป็น loser ครับผม
นี
ชื่อวินแต่ค่อนข้างเป็น loser คือแบบเขาไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเลยในชีวิตอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามจะแสวงหาการยอมรับ
่
ของคนรอบๆตัวรวมถึงตัวเองด้วยรวมถึงภรรยาด้วยที่แบบอยากให้เขายอมรับในตัวเราเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีได้อะไรเงี้ยก็คือจะเป็นคนที่มี ตรรกะความคิดแบบธรรมดาธรรมดา ฉันทำงาน หาเงินฉันอยากมีครอบครัวที่ดีอยากมีบ้านที่ดีแนวทางในการดำเนินชีวิตของวินมันง่ายมากๆแค่แบบนี้ส่วนเบล
ส่วนเบลนะคะรับบทเป็นแพทค่ะคือตัวแพทเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองเพราะว่าเขารับบทเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
อืม
ทำไมคุณวิน
วิธีการแนะนำตัวดูเป็นแบบมั่นใจมาก
มั่นใจตาม character ไง
อืม
ใช่ค่ะ
ดีดีดี
ขอบคุณมากค่ะคือเขาก็จะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมแบบเป็นคนเฮฮายิ้มร่าเริง
อืม อืม อืม
แล้วก็มีสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้านอยู่แล้วคือเราก็มองว่า
อ่า มันอยู่ด้วยกันนะเนาะ
เฮ้ย character ของแพทเนี่ยกับตัวเบลอะค่อนข้างคล้ายกันแต่เราอาจจะมีความม้าดีดกะโหลกมากกว่าหนูว่าหนูต้องทำความรู้จักกับตัวละครนี้มากขึ้นเพราะว่าเขา ตั้งครรภ์ มีลูก
อืม
แล้วเราก็จะเหมือนจะต้อง
ตั้งวง
โหย
เฮ่ขึ้นมาอย่างนี้
สมองไหลไปหมดแล้วชีวิต
เนี่ยตอนพี่เล็กพูดหนูไม่ขัดเลยนะ พอหนูพูดอะ
ไม่จังหวะหนูอย่าเป็นว่าให้พี่แทรกดิ มันเล่นได้อะพี่ต้องปล่อยไปก่อนรายการเขาชอบคนดูเดี๋ยวนี้ก็ชอบความ
อะไรแบบนี้หรอ
เออชอบอะไรตลกตลก
โอเค
มันต่างจากการเล่นละครคุณธรรม
โอ
เยอะแค่ไหนยังไงไหมครับ
้ คนละมิติคนละโลกคนละโยชน์กันเลยค่ะเพราะว่าอย่างในละครคุณธรรมเนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกสำหรับหนูนะ
อืม
แล้วก็เราเล่นเป็นตัวเอง
อืม
100% พอมาเป็นภาพยนตร์ นี่คือ realistic 100% แล้วหนูไม่เคยเลยกับการเล่นภาพยนตร์ที่เห็นแม้กระทั่งดวงตาเรารู้หมดว่านี่รู้สึกจริงหรือเปล่า
อืม
อืม
อินจริงหรือเปล่า
อืม
หรือแบบ ประดิษฐ์ขึ้นมา
อืม
สิ่งเนี้ยยากมากเพราะว่า ละครเวทีที่เราเคยเล่นแสดงกับละครคุณธรรมเนี่ย มันคือแบบ มันคือการผลัก energy ออกมา
อืม
แต่ว่าภาพยนตร์มันต้องรู้สึกจากข้างในจริงๆแล้วมันดูง่ายมากค่ะ
อืมอืม เขาเรียกว่า outer inner
อืม
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์
<laughs> ศาสตราจารย์อเล็ก
ยังไงครับอธิบาย
ประมาณนี้
outer inner
outer คือเล่นภายนอกไงข้างในไม่ต้องรู้สึกก็ได้
ใช่ค่ะ
อืม
เออ
แกล้งอะแกล้ง
อืม
เสียใจอะทำไมพี่เล็กพูดเนี่ยค่ะแสดง
หรอ
อืม
แสดงได้แนบเนียนมากเลย
<laughs> อันนี้ outer หรือ
มา
inner
outer
อ่ะเห็นไหมเขาก็จะดูออก
อืม อีกตัวละครหนึ่งก็คือพี่โบกี้เล่นเป็นผี อันเนี้ยจากข้อมูลเขาบอกว่ามันมีหลายคนที่เป็นผีมันจะมีผีที่เพิ่งตายใหม่ๆหมาดๆกับ3-4 วัน7-8 วันอย่างพี่โบกี้นี่คือรับเป็นช่วงวันไหนดีฮะ
คือถ้าพูดเรื่องหลังความตายมันก็ คือแบบต้องมีการศึกษาว่าแบบระยะไหน เราจะเป็นยังไงเหมือนกันแต่ว่าสิ่งเดียวที่รู้ของผีนกตัวเนี้ยคือไม่ว่าจะระยะไหนเขาไม่เคยที่จะปล่อยสิ่งที่เขายึดติดอยู่
อืม
คือ เรียกได้ว่าตอนที่เป็นผีเนี่ย เราต้องศึกษาในเรื่องของ ถ้า เราเสียชีวิตไปถ้าเราตายไปถ้าเราไม่อยู่แล้วเนี่ยเราจะยึดติดอะไรที่เรากำลังทำอยู่ไหม
อืม
ถ้าเป็นโบกี้เนี่ยโบกี้จะอยากทำงานอยู่ไหมถ้าโบแบบไม่อยู่แล้วหรือว่า คนรอบข้างที่รู้จักเนี่ยที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเขายังนึกถึงเราอยู่ไหมเขายังยึดติดอยู่ไหมก็
อืม อืม
เหมือนเริ่มเอาความรู้สึกเหล่านั้นของเพื่อนๆที่อาจจะแบบไม่ได้มีชีวิตแล้วรวมถึงคนใกล้ตัวนะคะเอามา
อืม
ลงกับบทรวมถึงก็มีความ character ตัวเองที่มีความขรึมอยู่ด้วยอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็สงสัยว่าทำไมต้องได้เล่นบทผีแบบจริงๆ cast ด้วยนะ cast บทอื่นๆด้วยแต่ว่า
จนวัน cast เท่านั้นแหละถึงรู้เลยว่าทำไม
ใช่ตอนพอเข้าไปในกล้องพี่โขมบอกอย่าพี่โบกี้อย่าเพิ่งทำหน้าผี พี่โขมหนูยังไม่ได้ทำหน้าอะไรเลยค่ะ
ก็ตอนเนี้ยถ้าสมมติพี่โบไม่พูดก็เหมือ
นี่ตลกจริง
เหมือนผี
นคนสวย
โอ้ยแต่บ้า ก็นั่นแหละก็รู้สึกว่าตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะตัวเองเล่นได้เหรอบทผีแต่พอ cast อะจริงๆบทที่เราดูถนัดมากกว่าก็คือบทที่เป็นแบบผีจริงๆเพราะว่าเรามีสองบุคลิกในตัวน้องมีบุคลิกที่เราสามารถแบบพูดออกมาได้ปกติร่าเริงกับอีกบุคลิกหนึ่งที่ชอบอยู่กับตัวเองแล้วในความชอบอยู่กับตัวเองนะมันจะมีความหนักแน่นบางอย่างที่ทำให้สายตาของเรามันดูไม่กลัวอะไรเลยทั้งๆที่เราอาจจะกลัวก็ได้
อืม
จากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่า
จากข้อมูลนะครับ
อืม
ข้อมูลเยอะมากเอามาจากไหนเนี่ย
ข้อมูลเยอะมาก ข้อมูลเต้าขึ้นมาเอง
เอาเตา
อ๋อโอเค
เขาว่ากันว่าคุณอเล็กเป็นผู้ที่กลัวผีมาก
ครับ
แล้วพอต้องมาเล่นหนังผีเรื่องนี้เรา ทำใจยังไงหรือว่าจากวุฒิภาวะอันเปี่ยมล้นของเราเนี่ย
เอาจริงง่ายพี่อะไรคือฝึกมองกระจกให้ชิน
อืม
แต่ละคน
ค่ะ ก็จะหายกลัวผีเอง
ครับ
ค่ะเพราะหน้าเนี่ย
ใช่เป็นเทคนิคเดียวกับที่โกชเบลใช้
ฮัลโหล
ยังไงครับเรามีของดีอะไรไหม
อืม
ไม่มีครับผมคือตอนแรกก็ตัดสินใจอยู่เหมือนกันว่าจะเล่นหรือเปล่าเพราะว่า <coughs> ตอนที่ติดต่อมา
อืม
ตอนแรกผู้จัดการผมพูดเป็นห่วงเขาพูดว่าเล็กมีหนังติดต่อมาของพี่โหม เอาอุ้ยเอาเล่น แต่เป็นหนังผีนะ งั้นไม่เล่น <laughs> แบบนี้
กลัวแล้วเริ่มกลัว
จริงๆ
เออเออเหมือนกันเลย
แล้ว
แล้วก็
ว่ะ หนูกับพี่เล็กอะคล้าย
งั้นไม่เอากลัวพี่อ่านแล้วพี่ว่ามันน่าสนใจลองเอาไปอ่านก่อน ผมอะตอนแรกตั้งใจว่าแบบเอามาอ่านก่อนได้ขี้เกียจต่อความยาวสาวความยืดก็คือมาอ่านเดี๋ยวค่อยปฏิเสธไปแต่พอเอามาอ่านแล้วมันน่าเล่นด้วยความที่แบบ character วินมันน่าเล่นมันเป็นคนธรรมดาที่แบบน่าสนใจอะไรเงี้ยยังไม่รับเล่นถามก่อนว่าถ่ายที่ไหน
อืม
อ๋อถ่ายที่บ้าน location บ้าน แล้วอ๋อโอเคเล่นเพราะว่าถ้าเกิดว่าหนังผีเล่นเรื่องแรกที่กลัวอยู่แล้วแล้วแบบไปถ่ายที่ป่าช้าไปถ่ายในวัดไปถ่ายเราก็ไม่ไหวไง
ๆอืมอืมไม่ไหว
แต่พอเป็นถ่ายที่บ้านสิ่งแวดล้อมดูไม่มีอะไรก็เลยรับเล่น
แล้วเป็นไงบ้างครับได้เจอเรื่องลี้ลับอะไรไหมในกองถ่ายนี้
คือจริงๆแล้ว การถ่ายหนังผีจริงๆมันก็เหมือนกับการถ่ายหนังหรือว่าการถ่ายละครเรื่องอื่นๆเราก็แค่เป็นตัวละครของเราให้ดีที่สุดแค่นั้นครับผมแต่ว่าเรื่องอะไรที่มันลี้ลับมีไหม ผมกับเบลไม่เจออะไรเลย
ใช่
นี่
แล้วก็การเลือกเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้เหมือนพี่เล็กเลยค่ะทุกอย่างขอบคุณมากค่ะตอบ
แบบ
ขอ
ผมกับเบลแต่ถ้าเรื่องลี้ลับ
ก๊อปปี้วางเลย
คล้ายๆกันคือกลัวผีเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เจอค่ะ
เรื่อง อืม
แล้วก็ตัดสินใจรับเล่นเพราะว่า
อืม
ไม่ได้แบบต้องเข้าไปลุยในป่าช้า
อืม
อืม
สองคนนี้ไม่เจอแสดงว่า ท่านนี้
คือเขาไม่ให้ใครที่เจอหรืออะไรเล่าให้
เขาไม่ให้เล่า
ไม่ให้เล่า
อืม
เพราะกลัวนักแสดงหรือทีมงานที่กลัวทำงานไม่ได้
อืมอืม อืม
ใช่
ผมก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยจนวันปิดกล้องเป็นไง
เหมือนกัน
เป็นไงเจออะไรบ้างเล่าไปตอนนี้เล่าได้ละ
อ๋อจริงๆจริงๆต้องบอกว่าอันนี้ก็คือรับชมด้วยวิจารณญาณนะคะคือจริงๆต้องบอกว่าเป็นคนแบบมีเซนส์ละกันตั้งแต่เด็กแหละ แล้วก็ตั้งแต่รับเรื่องนี้กลัวจะได้เห็นอะไรที่เราไม่ควรจะเห็น
อืม
หลังจากได้แสดงเรื่องนี้สิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เลยคือเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริงเป็นสิ่งที่ไม่ได้ถูกแต่งขึ้นมา
อืม
เฉยๆไม่ได้ถูกเล่ามาปากต่อปากแต่ว่า
อืม
ตัวละครเหล่านั้น มีชีวิตอยู่จริงๆสิ่งที่เห็นได้ชัดและทุกคนเห็นพร้อมกันแน่นอนนะก็คือวันที่บวงสรวง
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
ทุกคนเห็นว่าระหว่างบวงสรวงหันหน้าเข้าไปทางบ้านน่ะหนึ่งคือประตู
อืม
ค่อยๆเปิดเองอย่างช้าๆไม่ได้มีสิ่งที่ควรจะเปิดมาได้ไม่ได้มีแรงโน้มถ่วงใดๆเลยดูจากทิศแล้วก็ไม่ใช่ทิศที่ลมผ่าน
อืม
ไม่อยากรับรู้อะไรแล้ว
ตอนนั้นน่ะ
<laughs> ใจเย็น
คือตอนนั้นน่ะเบลอะกับพี่เล็กยังไม่ได้คิดอะไรแล้วเราคิดว่าเป็นทีมงาน
เออไอโบบอกอยู่ข้างบน
ใช่
พูดทำไม
เออ ไม่ใช่ทีมงานหรอ
ทีนี้เรื่องต่อมาก็คือจริงๆเห็นอะไรบางอย่างแต่ตอนนอนอยู่ในรถเห็นแบบเห็นมือแปลกๆชอบแบบมาอยู่ตรงหน้าโบแต่โบก็พยายามไม่เชื่อตัวเองและพยายามคิดว่าเป็นสิ่งที่โบคิดไปเองหลังจากโบลงรถมา
เพราะทุกคนมาบวงสรวงอยู่ไง
พอกำลังเริ่มบวงสรวงเขาจะมีการสวดอาราธนาพระรัตนตรัยอยู่หน้าบ้าน ขณะที่พราหมณ์กำลังยืนสวดมนต์อยู่
อืม
โบหันมองทีมงานว่าแบบโบรู้สึกได้ว่ามันมีอะไรบางอย่างหลังจากนั้นแค่เขาอาลาหังสัมพึบ ไฟไหม้โต๊ะบูชาพราหมณ์เนี่ยพูดระหว่างที่ธูปไหม้เราก็คงคิดไม่มีอะไรหรอกทุกคน พราหมณ์พูดว่าเอาไม่อยู่แล้ว
ทำไมหนูไม่รู้เรื่องเลย
และในอาทิตย์ที่ตอนนั้นน่ะคือเราคิดว่าเราจินตนาการเนอะเอาตรงๆระหว่างที่เรา อยู่บนรถตู้ก่อนจะลงรถไปทำการบวงสรวงเนี่ย
อืม
โบเห็นผู้หญิงคนนึงแหละเอามือมาแบบลูบๆหน้าปัดหน้าตัวเองแล้วจำได้ว่าในรถอะโบมีการพูดด้วยแบบเฮ้ย ขอพักหน่อยไม่ได้นอนเลยนี่รอกำลังจะรอลงรถแบบเฮ้ยแป๊บนึงแล้วที่พวกนี้ก็แบบพวกทีมงานโบก็ตกใจแล้วก็โบคิดว่าไม่มีอะไรหรอกก็คง ไม่มีอะไรแหละเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรทีนี้ก็เลยไม่ได้พูดอะไรกับใครหลังจากนั้นคนขับรถที่ตอนนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็พูดว่าเขาเห็นผู้หญิง ลักษณะเดียวกันทำท่าสะพานโค้ง แต่ตัวบิดกลับอีกทางในที่เดียวกันที่โบเห็นซึ่งเป็นลักษณะแบบเดียวกัน อันนี้ก็ความเชื่อเนาะวิจารณญาณเนาะเพราะว่าจริงๆไม่เคยเล่าให้ไม่เคยเล่าให้ใครฟังแม้กระทั่งเนี่ยคนในกองก็ไม่รู้แต่ว่า
จะบอกว่ารายการนี้ครั้งแรก
ไม่รู้ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้เลยไม่อยากรู้
เดี๋ยวน่ากลัวมาก
วันบวงสรวง
วันบวงสรวงค่ะ
เฮ้ย
มันลงมาจากรถแล้วมันก็บอกว่าเราถ่ายบ้านหลังไหนอ่ะหลังนี้ไง แล้วหลังนั้นน่ะ อ๋อห้องแต่งหน้าพวกเรา พลังงานไม่ดีเลย
อุ๊ยใช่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 พูดแค่นั้นหลังจากนั้นพี่อเล็กแกเฮ้ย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 อะไรอ่ะ
พูดดิแล้วมันเรียกว่าอย่าพูด
จากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าจากข้อมูล
ไป search มาจากไหนนักหนาคะเนี่ย
เขาบอกว่าให้ฝากหนังได้แล้ว
แต่เอาจริงทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดมาทั้งหมดอะแค่นี้หนังก็น่าดูแล้วนะคะ
อืม
ทุกคนมันไม่ใช่แค่เรื่องความสยอง
ถ้าทุกคนรู้ว่าเรารวมถึงผู้กำกับพี่โขมเนี่ยผ่านอะไรมาบ้าง
จริง
หน้าจอระเบิดคอมระเบิด กี่ครั้งกว่าจะผ่านสิ่งนี้มาทุกคนจะตื่นเต้นไปกับเราค่ะว่าข้างบ้านทุกคน จะมีอะไรอยู่นั้นบ้าง
ไม่อยากคิดไม่อยากรู้แล้ว
ถูกต้อง ข้างบ้านของแต่ละคนเป็นยังไงไม่รู้จะน่ากลัวกว่าจะเหนือจินตนาการขนาดไหนมาดูในแบบฉบับจินตนาการของพี่โขมกับภาพยนตร์เรื่องข้างบ้าน4 ธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
เย้
แล้วพี่โบบอกสะพาน
ฉันไม่เห็นอย่างนั้นแต่ฉันก็กลัว
หิวข้าวแล้ว
เมื่อกี้จินตนาการปะ
หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนกลางเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนหิวข้าวหิวข้าว
แอบคิดภาพปะ